ครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MR GUY อีกแล้วนะครับก็พบกับผมกายนะ วันนี้นะครับกายนะครับก็จะมาทำการแจกเน็ตทรูฟรีนะครับให้กับ น้องๆหนูๆนะครับในช่อง MR GUY นะครับหรือคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ผมนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ MR GUY นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับก็นั่นแหละนะครับก็จะฝากท่านผู้ชมนะครับว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง MR GUY ด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมา อยู่กับเน็ตทรูนะผมนะ เน็ตทรูนะครับ ก็ วันนี้กายนะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับ การแจกเน็ตทรูอีกแล้วนะ ก็ กายก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วย ให้กายด้วย โอเค ไปตัวแรกกันเลยนะ ตัวแรกก็ให้ ท่านผู้ชมกดตามกายเลยนะ ก็จะเป็น วันนี้กายจะมาแจกอยู่ที่ประมาณ7ตัวนะ7ตัว ก็นั่นแหละนะครับก็ฟังกายนะในส่วนของตรงนี้ ก็จะประมาณนี้เลย ตัวแรกเนาะตัวแรกก็จะเป็นนะ ดอกจันเนาะ878ดอกจัน0191สี่เหลี่ยมโทรออกเนาะ ตัวนี้นะจะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่1กิก ระยะการใช้งานหรือใช้ได้30วันนะตัวนี้นะ ก็ลองสมัครกันดูได้นะครับจะมีอยู่7ตัวนะวันนี้ที่กายเข้ามานะ โอเคเดี๋ยวไปดูตัวที่2กันเลยตัวที่2ก็จะเป็นดอกจัน878ดอกจัน2สี่เหลี่ยมโทรออกนะ ตัวนี้จะเป็นเน็ต1กิก ใช้ได้30วันนะตัวนี้นะ โอเค ช่วงนี้ใจก็เจ็บปากนะ เจ็บปากโอ้ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่อง MR GUY ด้วยนะ เดี๋ยวกายก็จะเอาอะไรดีๆแบบนี้มาบอกอีกนะก็ฝากด้วยนะครับผมโอเค โอ้ย ก็นั่นแหละนะ เดี๋ยวไปดูตัวที่3กันเลยตัวที่3แล้วกดตามกวานะก็จะเป็นดอกจัน878นะดอกจัน2ดอกจัน1สี่เหลี่ยมโทรออกนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ต1กิกใช้ได้1วันนะ ก็สามารถลองสมัครดูกันได้นะโอเคเลยนะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวไปตัวที่4เนาะตัวที่4ก็จะเป็นดอกจัน777ดอกจัน55สี่เหลี่ยมตัวออกนะ ตัวนี้นะก็จะเป็นนะครับเน็ตนะ5กิกใช้งานได้อยู่ประมาณ 5 วันนะใช้งานได้จริงนะตัวนี้กายบอกก่อนนะ โอเค ก็นั่นแหละนะตอนนี้กายใช้อยู่ ใช้ได้5 วันจริงก็ลองสมัครดูกันได้นะ โอเคตามนี้เลย ไปดูตัวที่5กันเลยดอกจัน935ดอกจัน9สี่เหลี่ยมโทรออกตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่2 กิก ระยะการใช้งานอยู่ที่30 วันนะตัวนี้นะ ก็ฝากด้วยนะโอเค ก็ลองสมัครดูกันเยอะๆนะ สมัครให้หมดเลย ตัวที่6นะกายก็จะมาบอกดอกจัน935ดอกจัน36สี่เหลี่ยมโทรออกนะ ตัวนี้ก็จะเป็นในความเร็วอยู่ที่10 กิกนะ10 กิก ระยะการใช้งานอยู่ที่30 วันนะตัวนี้นะ30 วัน ก็กายก็ตามนี้เลยนะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง MR GUY ด้วยเดี๋ยวกายก็จะลงเกมด้วยนะถ้าใครชอบเล่นเกมก็อยากให้กายทำเกี่ยวกับเกมอะไรก็บอกกายมานะ โอเค ตัวสุดท้ายนะก็จะเป็นดอกจัน935นะดอกจัน35สี่เหลี่ยมโทรตัวนี้ก็เป็นใน2 กิกใช้ได้30 วันเหมือนกันนะตัวนี้นะก็จะประมาณนี้เลยนะกายก็ฝากท่านผู้ชมทุกคนนะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ กายด้วยนะ ก็โอเคเลยนะฝากกด Subscribe ให้กายด้วยนะ ก็ประมาณนี้เลยนะกายก็ฝากขอบคุณเนาะท่านผู้ชมทุกคนนะ ก็โอเคเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็หวังว่าจะมีเน็ต ทุกตัวนะครับที่ใช้ได้หรือตัวใดตัวหนึ่งนะกายก็ ขอตัวลาไปก่อนนะก็โอเคนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะกายขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับ